ค่ะเรียนนายชาวบำขุนทศ นายกเทศมนตรีตำบลหนองสัง ประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉัน นางประกายตากหารปลัดเทศบาลตำบลหนองสัง ในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่เสียสละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีสอง
ท่าน สารวัตรสถานีตำรวจตำบลหนองสัง ครับท่านผู้บริหารโรงเรียน นะครับ ท่านผอรพสต ท่าน ผู้นำท้องที่นะครับ ท่านคณะผู้บริหาร ท่านประธานสภาและสมาชิก สภา เทศบาลตำบลหนองสังตลอดจน พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติผู้ปกครองนักเรียนที่ เคารพและลูกๆนักเรียนที่รักทุกคนครับ ผมมีความยินดีนะครับที่ได้มีโอกาส เปิด การจัดงานวันเด็กของเทศบาลตำบลหนองสัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับซึ่ง จากการรายงานของคณะ ผู้จัดงาน และท่านประธานได้รายงาน ทำให้ทราบว่าในเรื่องของการ พัฒนาคน ที่จะให้เป็นคนดีของสังคมนั้น จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นจากเยาว์วัย การสร้างคนให้เป็นคนเก่ง ทำได้ง่ายกว่าการสร้างคนให้เป็นคนดี เพราะฉะนั้น ถ้าสามารถสร้างได้ทั้งคนดีและคนเก่งในขณะเดียวกัน ก็จะทำให้ดียิ่งขึ้น ประกอบกับนโยบายของรัฐบาลเองก็มุ่ง เน้นในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาเพื่อพัฒนาคน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาสังคมและประเทศชาติ นะต่อไปเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนของเรา ได้พัฒนาเป็นทั้งคนเก่ง คนดีแล้วก็ว่า เด็กและเยาวชนมีส่วนสำคัญในในการร่วมกำหนดอนาคตของสังคมและประเทศชาติ รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของคนตลอดช่วงชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยเด็กและเยาวชน ที่จะต้องได้รับการพัฒนา ทั้งความรู้ทักษะ และการเรียนรู้เพื่อการเสริมสร้างศักยภาพทุกมิติอย่างเหมาะสม ทั้งด้านสุข ทั้งด้านสุขภาวะทางกายและจิตใจ รวมทั้งประสบการณ์และทักษะในการดำเนินชีวิต ในโลกปัจจุบันและมีความพร้อมสำหรับการโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต โดยรัฐบาลมุ่งมั่นสร้างโอกาส ในทุกด้านให้แก่เด็กและเยาวชน อย่างทั่วถึงรวมทั้ง ปลูกฝังความเป็นคนดี มีวินัยมีคุณธรรม และจริยธรรม ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติเพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคม วันเด็กแห่งชาติในปีนี้ได้มอบคำขวัญว่า มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เพื่อให้เด็กและเยาวชนรวมทั้งผู้ปกครองทุกคนตระหนักว่า โลกปัจจุบันเชื่อมโยงกันไร้พรมแดนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นต้องมีมุมมองที่กว้างขวาง เป็นสากล มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล พร้อมเรียนรู้สิ่งสิ่งใหม่ๆสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะ และคิดสร้างสรรค์
ต่อไปท่านผอรพสตหนองสังนะครับ ท่านผอจะเป็นกำลังจะแจก
ไม่อยู่ค่ะ
จาก ยาสีฟันนะครับ ยาสีฟันแปรงสีฟันสำหรับเด็ก
เดชาย อัครินนะคะ เวชสิทธิ์บ้านป่าชาติค่ะ
รับแล้วครับ
เด็กหญิง ธิดา นางเอกค่ะ
แจก ท่านผอนะครับแจก วิตามินซี วิตามินซี
โรงเรียนหนองพอกองศรีน่ารักมากเลยค่ะ โรงเรียนหนองพอกองศรีนะคะ
ในโอกาสนี้ขอขอบคุณนะคะ
อ่ามา